สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปาย ท้ายกระสอบนะครับ ผมบ้านนาสวานีครับ กะมาพบมาพ้อกันคือเก่ามื้อนี้นะครับ เดี๋ยวหาแนวใส่แลงก่อนมื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็นี่ครับ ได้เนื้อหมูมามื้อนี้ <coughs> กับข้าวแบบบ้านๆนะครับ หาแนวใส่แลงก่อนมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ได้เนื้อหมูมามื้อนี้เฮาสิ มาเฮ็ด ป่นหมูครับมื้อนี้สิเฮ็ดป่นครับ ภาษากลางก็ ทำน้ำพริกหมูนะครับ แบบบ้านๆนะครับ แบบสไตล์บ้านๆอีสานเฮาเลยง่ายๆนะครับเนาะ นะครับก็บ่มีหยังหลายนะครับเนื้อหมูก็มีประมาณ ขีดหนึ่ง 2 ขีดก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับ สมาชิกหลายก็ เขาก็ใส่ปริมาณหลายประมาณ 3 ขีด 4 ขีดก็ว่าไปนะครับ ก็บ่มีหยังหลายนี่ก็เป็น พริกนะครับพริกสดเดี๋ยวบ่าวนาจะไปจี้ก่อนนะครับคือเตรียมไว้แล้วนะครับ แล้วก็มีหอมหัวแดง แล้วก็มี ผักหอมป้อมนะครับ เอาเราจะมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ เดี๋ยวบ่าวนาขออนุญาตเตรียมของแป๊บนึงครับ เอาครับไปเนี่ยขั้นตอนต่อไปนะครับ มาเลยตั้งหม้อเลยครับ ติดเตาแล้ว ตั้งหม้อ น้ำใส่ครับ ต้องสอนนะครับต้องสอนใส่ขาดไม่ได้ครับ ความแซ่บคือต้มใส่น้ำปลาแดกนะครับ นี่ ของแซ่บครับปลาแดกนี่เป็นก้อนเลยครับนี่ เห็นไหมครับนี่ประมาณนี้ครับเนาะใส่ลงไปครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ เอาหมูมาใส่นะครับมานี่ หมูก็มาต้มใส่เลยครับ ไม่ต้องพิธีรีตองไหลนะครับ เดี๋ยวมันจะ ความนัวก็จะเข้ากันพอดีนะครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวว่าเราจะแพนกล้องให้เบิ่งนะครับ นี่เห็นบ่ นี่ครับ ป่านนี้เขาก็ต้ม นะครับ ต้มจนหมูสุกประมาณสัก 25 นาทีหรือประมาณ 30 นาทีก็ สุกแล้วนะครับ หมูมันสุกง่ายแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งมาพร้อมกัน นะครับ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงครับ ครับผมบัดนี้ มาเบิ่งหม้อนำกันโอ้ย หม้อเขาก็ เดือดได้ที่แล้วก็หมูเขาก็สุกแล้วนะครับเนาะเพราะเขาต้มใส่ปลาแดกนะครับ มานัดก็เอาตองซ้อนออกแล้วนะครับประมาณนี้นะครับมาเบิ่งหน้าตานำกันนะครับ มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะครับนี่หมูเขาสุกได้ที่แล้ว นะครับต้มใส่น้ำปลาแดกนัวๆมาเข้าไป นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเขาจะมาป่นบัดนี้นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกัน บานัดขออนุญาตปิดแก๊สปิดเตาก่อน นะครับ ครับผมบัดนี้ เขาก็เตรียม วัตถุดิบเสร็จแล้วนะครับเนาะนี่ หมูมาแล้วก็หั่นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการป่นนะครับแล้วก็ หมักพริกเขานะครับ จี้แล้วมาเข้าไปนะครับ แล้วก็หอมแดงนี่ก็จี้แล้วนะครับ มาเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับมานี่ เอามานะครับมันไม่ยากหรอกครับกับข้าวบ้านเขานะครับ นี่พริกกี้เขาลงไปเลย บ่ยากเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายก็แล้วแต่ผู้มักนะครับเด้อ คันสิใส่เผ็ดหลายก็เพิ่มบักพริกหลายๆแหน่จักหน่อยประมาณนี้เนาะครับเนาะ เผ็ดหน่อยก็ใส่บักพริกหน่อยประมาณนี้นะครับเนาะแต่ว่าคัน ใส่แซ่บก็มันต้องเผ็ดแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะประมาณนี้เนาะ ป่นหมูแบบบ้านๆครับ กับผักลวกแล้วก็ผักสดมื้อนี้ สไตล์บ้านๆเขาง่ายๆนะครับเนาะ หมูใส่เลยครับบัดนี้ตามวิถีชีวิต คนใช้แรงงาน นะครับอยู่ในเขตเมืองอุตสาหกรรมประมาณนี้นะครับเนาะ เอาตำให้มันเข้ากันจักหน่อยให้หมูมันแหลกง่ายจักหน่อยนะประมาณนี้ ตำพอหมูแหลกแล้วก็ หยอดน้ำต้มปลาแดกใส่รสมันเข้าไป นะครับบ่ยาก แต่ว่าพอเราเอามือป้องไว้ในอย่างไรให้มันฟงขึ้นมาใส่ตาประมาณนี้นะครับเนาะ เอาตำได้ที่แล้วบัดนี้ก็ บัดนี้ นี่ครับ น้ำปลาแดกต้มสุกนี่ หวดลงไป นะครับ สิป่นขุ่นป่นใสก็แล้วแต่เฮานะครับเนาะ แล้วแต่ผู้มักหรือป่นแบบพอน้ำอุจุนี่ก็พอประมาณนี้นะครับเนาะ ประมาณนี้ โอ้ยบวงคือสั่นเลยเอาขออนุญาตใช้บวงยาวนะครับเด้อ ประมาณนี้ โอ้หอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย นี่ ได้ทีแล้วบาทนี้ เดี๋ยวขออนุญาตวางสากกันไว้ นะครับ ขั้นตอนต่อไปปรุงรสแล้วครับบัดนี้ สีมันกันโอ้ยลืมสี จางเค็มบ่ดี เดี๋ยวบ้านเราขออนุญาตเติมน้ำปลาจากหน่อยนะครับเด้อ นะครับ เพราะว่าบางคนเพิ่นกินเค็มกินจางประมาณนี้ครับเนาะแต่ว่าบ้านขอ เอาแบบกลางๆแล้วกัน นะครับเติมน้ำปลาจากน้อย ประมาณ1 ช้อนโต๊ะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ บาทนี้ ขาดบ่ได้ครับแนวแซ่บนี่ ผงนัวครับ บ้านแบบถ้าเอื้อนบ้านเขากับผงนัวแบบ ถ้าเป็นหลักสากลกับผงชูรสนะครับประมาณนี้ครับ หน่อยนึง นะครับ เพิ่มรสชาตินะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะโอ้ขาดไว้ดินะครับ ผักหอมครับหอมป้อมนี่ โอ้ งามขนาดผักหอมป้อม อ่ะวางไว้นี่ก่อน เอาบาเลย ซอยทีซอยห่างกะหอมคือเก่าบ้านเขานะครับผักหอมบ้านเขาแบบบ้านๆเลย สไตล์อีสานบ้านเขานะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ ซอยหอมบาดนี้ หอมกุ้มเลยบาดนี้ เอาหอมใส่บาดนี้ สวดลงไป นะครับ กินข้าวแลงกันเด้อพี่น้องเอ้ย นะครับป่นหมูมื้อนี้ ป่นหมูกับ ลวกดอกแคกับ มะเขือกับผักสดมันเข้าไป แล้วครับแล้ว เฮ็ดบ่ยากนะครับเนาะกะ ผู้ใดยังพอมีเวลาหาแนวใส่แลงอยู่กะลองเฮ็ดมาเด้อครับมันบ่ยากดอกใช้เวลาบ่โดนนะครับ ต้มหมูก็ประมาณจัก20-25 นาทีก็โอ้ สุกแล้วว่าเข้าไป อ่ะแล้วบัดนี้เดี๋ยวมาได้ขออนุญาตเก็บ ของเคลียร์พื้นที่ ให้ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ครับประมาณนี้เดี๋ยว หาปลาเข่ากันแบบนี้ นี่ครับหาปลาเข่าแล้วทุกคน เดี๋ยวมานะขออนุญาตตัก ป่นหมูใส่ ถ้วยก่อน นะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะแผนกล้องให้เบิ่งว่า ผักเขามีอย่างแน่ที่นะครับหน้าตาสีสันออกมาเป็นยังไงประมาณนี้ครับเนาะ กับข้าวบ้านๆนะครับ กับข้าวบ้านๆสไตล์อีสานง่ายๆนะครับ สไตล์บ่าวนัดวัดซาน โอเคครับผมเดี๋ยวบานนี้ แต่งหน้าจากหน่อยเบ้ย สีสันออกมาน่ารับประทานเดี๋ยวติ๊บเข่าก่อน เอานี่ เสร็จแล้วครับพร้อมเสิร์ฟนี่ติ๊บเข่านี่ เข้ากันหนึ่งไม่มาทั่วไป เดี๋ยวเราจะแผ่นกล้องเบิ่งเด้อ นี่เห็นไป นี่ครับ ลวกดอกแค นะครับ หนึ่งเข่าไม่ๆนะครับ ป่นหมูฮ้อนๆมาทั่วไปเบ้ยสุดยอด นะครับ นี่บักถั่วพูกำลังพอดี มาเขียกันวันวันว้าว เอาสำไร มาครับมากินข้าวแลงกันเด้อบัดนี้เด้อ เอาสุดท้ายแล้วนะครับเนาะ ได้ครับ เอาสุดท้ายแล้วนะครับเนาะกะ มาได้ว่ามีอะไรนะครับเนาะก็ฝากความพี่น้องเขานะครับ กด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ได้นะครับเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพราะว่า FC ก็ถามหา หลายทั่วไปเพราะว่า ห่างหายไปดุนนะครับ สุดท้ายแล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเขานะครับเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนมีโชคตลอดปีนะครับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบายครับพ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ